น น่ารักมากตบมือ รอบแรกเต้นอยู่ ไม่ต้องนะ
เออไม่ต้องนะ
รอบสองเองมาเต้นพร้อมกันรอบสาม
เต้นเอง
เต้นเองเราจะแจกพุง โอเค อ่าเดี๋ยวพี่แหนมเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้าสมมติพี่ลองไปเรื่อยๆถ้าเพลงยังไม่จบห้ามหยุดเต้นโอเคไหม แต่ถ้าอยากเต้นท่าไหนแบบถ้าจำท่าไม่ได้อยากเต้นท่าไหนก็ใส่ไปเลยเต็มที่ที่เราสบายใจ
ได้ครับ
มาไปยังเอาเลยสามสี่ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราก็เชิญใจแล้วเราก็เชิญใจ ตึ๊ดตึ๊ดโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ปีนบึ้มไปบึ้มปีนบึ้มไปบึ้มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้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 งฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่เดินอุ้ยอ้ายเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  น้องไก่ยายืนขาไทยกลางทุ่งนาน้องไก่ยายืนขาไทยกลางทุ่งนาน้องเห็นขวดปลาน้องเห็นขวดปลาแล้วก็ปากปากปากแล้วก็ปากปากปาก กุ๊กกิ๊กกักกักกุ๊กกิ๊กกักกักแล้วก็ปากปากปากแล้วก็ปากปากปาก
อ่ะเดี๋ยวคนที่เหลือถ้าเต้นไม่ได้เป่าชาคอ โอ้
เต้น
เต้นไม่ได้แบบนี้นะ จริง มาทันมาทัน ฮะ
มันชอบร้องเองไป
ยืมยืมไม่ได้ขโมยยืมยืม
ขโมยเว้ย
ว่ามันว่าจับเด้อ เต้นแทนได้เอาชาคอเนาะ
ทำดิ ทำได้นะโอ๊ย
ก็ฉันเต้นไม่เป็น
ผู้หญิงไปเลยก็ได้ แล้วเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ฉันก็เต้นแบบนั้น
น้อง น้อง
ฉันก็เต้นมาให้เป็นเหมือนกัน ก็รอสิรอได้ก็รอไปรอไม่ได้ก็กลับบ้าน
เออ นะ นี่เจ็ดอะมาก่อนเอาไปเยอะมาตรงนี้เอาไปเยอะมาตรงนี้ไปคนละทิศทางไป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 
เดี๋ยว